เออ โอ้
Everybody get your fucking hands up.
โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยและเทวดาตัวน้อยด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Oatka zing แล้วนะครับ <laughs> วันนี้ผมจะมา รีวิว LED คันเก่าคันเดิมนะครับ น้องยังกว่าวะ ฮะ <laughs> น้องอะไรดีวะ น้องเดอะบู นี่ครับ น้องเดอะบูได้จัดทรงมาใหม่แล้วนะครับดูครับนี่ครับ นี่ ทรงใหม่ครับเขาเรียกว่าทรงอะไรนะ ทรงเหมือน ช่องอะไรที่ อยู่อะไรวะที่ช่องแชมป์อะไรนี่แหละครับ ผมก็พอได้ครับ แชมป์ท่ออยากยกไปเสริมครับ หยอกครับหยอกหยอกหยอกนี่ครับมาดูครับรีวิว นี่ครับน้องมันได้ไปจัดนี่ครับ อาร์มมาใหม่แล้วครับ อาร์มตัวใหม่ บอกเลยว่าตัวนี้โคตรติดครับตัวติดเลย นี่ครับมาดูฝั่งนี้ครับ นี่ครับอาร์มดูครับคานอย่างเล็กครับ สวยนะครับงานโคตรสวยโคตรย่นอ่ะผมบอกเลย โคตรโคตรโคตรย่น นี่ครับ ดูครับคานตัวนี้ น่าจะเล็กกว่า ขาวจัวนะครับ คานตัวนี้น่าจะเล็กกว่าขาวจัวนะครับ นี่ครับดูครับทรงเหมือน อะไรน้องหมูแดงหนูแดงอะไรนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะบอก ใครใส่อาร์มย่นมากๆครับนี่ครับต้องได้ปาดยูบอกครับนี่ครับมาดูครับ นี่ครับ ยูบอกข้างใน นี่ครับมาดูข้างในครับ อันนี้มีกล้อง นี่ครับบอกเลยว่าโคตรย่นครับ เกือบติดแล้วครับ ถ้าไม่ปาดก็นี่ครับไม่ต้องย่นแล้วครับทรง ก็ประมาณนี้ครับ ไม่ได้แอคครับ เฮ้ยกลับมาแล้วครับนี่ เดี๋ยว ว่าอย่าออกไป test ให้ดูสักนิด ก่อนจะไป test ก็นี่ครับ มาฟังเสียงก่อนเลย ไม่ได้แอคครับ มาครับมาครับมาฟังเสียง นี่ แคมท่อนะครับแคมท่อย้ำว่าแคมท่อตือครับแคมตัวเดียวนะครับ นี่นะครับ ทรงก็จะประมาณนี้นะครับ ทรงเหมือนหนูแดงครับ หมูแดง FC ครับ เป็น FC ครับ หยอกๆ เฉยๆ ครับ นี่ ท่ออะไรก็รู้ๆ กันอยู่ครับ ใช้แมนน้อยท่อระเบิดครับ นี่ ทรงอย่างมาครับ ทรงอย่างมา พอแล้วครับ นี่ก็นี่ครับ อยู่ไม่ค่อยมีบ้านคนนะครับ อยู่ใกล้ นี่ก็เป็นสระหลังบ้านผมเองครับ มีหลังเดียวครับ เบิ้ลได้ ครับ บรรยากาศก็สวยๆ นะครับ บรรยากาศรอบๆ เฮ้ย แอคมาชมสาวๆ ครับ โอเคครับ เดี๋ยวนี่ครับ ใส่อาร์มย่นแล้ว ผมจะไปลองเทสให้ดูครับ เหมือนคลิปก่อนใส่อาร์มเดิมย่นนิดนึงครับ กับอาร์มตัวนี้ดูครับว่าอาร์มตัวไหนมันจะดีกว่ากันครับ เดี๋ยวผมพาไปออกตัวให้ดูครับ โอเคครับ โอเคครับ ก่อนจะไปดูเทสรถนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูครับ ผมมาทำอะไรกัน พวกเด็กกระโปรงมันทำอะไรกันข้างหลังครับ ครับ นี่ครับ <laughs> พวกเด็กกระโปรง ประทัดละ
โฆษณาออกกล้อง แล้วเขาบอกว่า
อ๋อ โฆษณาอย่างของมึง
มันก็บ่ให้มีโฆษณา
นี่ครับ โค้กนะครับ โค้กไม่ใช่น้ำกระท่อมนะครับ ดูครับ หน้าเด็กกระโปรง นี่ครับ ตัวขับผม เฮ้ย หันหน้ามาดิ เล่นตัว <laughs> ตัวขับ อันนี้ขี้แอคครับ นี่ครับ สองคนนี้ขี้แอค เฮ้ย ทำเป็นแอค พอแล้วครับ ถ่ายมันเยอะไม่ได้แล้วครับ มันจะแอค พวกนี้ เดี๋ยวขอไปกินก่อนครับ เดี๋ยวไปเทสรถให้ดูครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมกำลังจะออกไปเทสรถกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้มาถึงถนนเส้นเทสแล้วนะครับ เทสรถ เดี๋ยวผมให้เพื่อนไปเทสเลยนะครับ โอเคครับ มาดูครับ ให้เพื่อนผมไปเทส ถนนมันไม่ค่อยยาวครับ โอเคครับ สำหรับผมนะ ผมคิดว่าอาร์มย่น บอกเลยว่าดีจริงๆครับ กับอาร์มเดิมนี่วัดกันไม่ได้เลยครับ ออกตัวกับช่วงออกตัวกับท้ายนี่มาคนละแบบเลยครับ บอกเลยมีผลอย่างมากครับ อาร์มย่นกับอาร์มเดิมครับ อาร์มยืด แตกต่างกันอย่างมากเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมไปเทสให้ดูครับ เดี๋ยวผมลองขับดูครับ น้ำหนัก 70 โอเคครับ เดี๋ยวผมมาลองให้ดูครับ เดี๋ยวครับ มาดูครับ มันอันตรายกว่าทาง โอเคครับ เดี๋ยวมาดูใหม่อีกรอบครับ โอเคครับ บอกแล้ว อาร์มย่นกับอาร์มเดิมอาร์มยืดไม่เหมือนกันครับ บอกเลยรอบโคตรจัดครับ บอกเลยคันนี้แคมท่อนะครับ แคมท่อ พอได้ครับ พอได้ โอเคครับ วันนี้ผมก็มาเทสให้ดูกันแค่นี้นะครับ กับ LED คันนี้ครับ จัดทรงมาใหม่ จัดอามย่นมาใหม่เลยครับ วันนี้พอแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามเฟซบุ๊กสุทธิศักดิ์ สิขีลำด้วยนะครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ